สวัสดีค่ะ มาพบกับ channel กิจการกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge พิเศษนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเรียกว่า challenge หรือเปล่าเนาะ วันนี้เราจะมาทำ สิบ อันดับ squishy ที่น่ารักนะคะ โอเค เดี๋ยวตอนก่อนอื่นเราจะมาก่อนที่จะมารีวิวสิบอันดับ squishy ที่น่ารักค่ะ เราจะมาดูเราจะให้เราจะมารีวิวกล่องเก็บ squishy ของเราซึ่งเป็นกล่องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเก็บชิ้นใหญ่เนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย ข้างล่างก็ยังมีอยู่นะคะ ต่อไปชิ้นเล็กนะคะ เราก็เอาเป็นตัวนี้เลยค่ะ น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สิบกันเลยนะคะ โอเคค่ะนะคะ อันดับที่สิบนะคะ ก็จะเป็นช็อกบอลค่ะ ไปดูอันดับที่เก้ากันเลยนะคะ อันดับที่เก้านะคะ ก็จะเป็นปังหน้าแมวค่ะ
ไม่เคยเอา
ไปดูอันดับที่แปดกันเลยค่ะ
เออมาใหม่
อันดับที่แปดนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ โดนัทนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ไปดูอันดับที่เจ็ดกันเลยค่ะ อันดับที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ มันฝรั่งนะคะ
อันดับที่เจ็ดอันดับที่แปด
ไปดูอันดับที่หกกันเลยค่ะ อันดับที่หกนะคะ ก็จะเป็นแพนเค้กโดนกัดหน้า My Melody นะคะ ไปดูอันดับที่ห้ากันเลยค่ะ อันดับที่ห้านะคะ ก็จะเป็น Animal Bun ค่ะ อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็น อันดับที่สี่นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ปังแผ่นหน้าเป็ดนะคะ ไปดูอันดับที่สามกันเลยค่ะ อันดับที่สามนะคะ ก็จะเป็นปังแผ่นเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเป็นปังแผ่นแนวนอนเนาะ ไปดูอันดับที่สองกันเลยค่ะ อันดับที่สองนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ หัวเห็ดหรือเปล่านะคะ โอเค บีบจนตัวตัวเล็กมากเลย ไปดูอันดับที่หนึ่งกันเลยนะคะ ไปกันเลย อันดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแมวน้ำนั่นเองนะคะ ไปว่าอันไหนนะ อันเนี้ยมันก็น่ารักเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเราเลือกเป็นแมวน้ำนะคะ ซึ่งมันน่ารักมากๆ โอเคค่ะ วันนี้เราขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ใครอยากให้ปาทำวิดีโออะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบาย